สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ M Quartier กับงานยูกิโอเปิดตัวภาษาอังกฤษนะเอเชียไม่ชื่อยาวชิบ <laughs> ตอนนี้ครับตอนเช้าเรามาแต่เช้าเราต้องหากินครับ กาแฟแน่นอนครับผมสตาร์บัคนั่นเองนะฮะอ่าที่นี่สตาร์บัคเปิดแปดโมงโอ้สุดยอดจริงๆนะแปดโมงเนี่ยระหว่างนะครับเรามาดูทีมงานนะครับ วันนี้งาน วันนี้งานยูกิครับ แต่เล่นวันพีซครับผมนะครับผม ครั้งครั้งหนึ่งตอนนี้อยากได้สปอนเซอร์ไอ้สตาร์บัคมาก ครั้งครั้งหนึ่งที่ผมเลี้ยงทีมงานครับดูครับ ไม่รู้เห็นไหมสิบสามถึงยี่สิบแก้วต่องาน ใครมีสปอนเซอร์สตาร์บัคติดต่อผมที <laughs> นี่นะครับผม คนเริ่มมากันแล้วนะฮะ
สวัสดีคุณเชษฐ์
อ้าวพี่อาร์ตสวัสดีครับ สอบถามหน่อยครับทำไมถึงเล่นวันพีซการ์ดเกมครับ
สอบถามครับ
<laughs> โอ้ผิดงาน อันนี้ยูกิดีกว่า
ใช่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 
นี่ดูเสื้อครับดูเสื้อ
ผมชอบมากชอบมากครับชอบ Summoner มากครับผม
อ่าเอาเอาค่ายเราเอาค่ายเราเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค <laughs> เริ่มเริ่มก่อนแท้ๆครับผม
เออเอาเอาค่ายเอาค่ายเราเอาเกมอื่นค่ายเรา
ครับผมเกมอื่นเกมอื่นค่ายเรา
อืม
ก็ยูกิใช่ไหม
เออก็ไม่เอายูกิจะไม่เอาซัมมอนเนอร์ดิซัมมอนเนอร์ไม่ใช่ค่ายเราเกมอื่นเรา
อ๋อเกมอื่นค่ายเรา เหลือเหลืออะไรบ้างวะ
แล้วถ้าเจียไงพี่คนวิ
โอเค
จบแล้วโอเคถือว่าผมไม่ได้ถามนะ
<laughs>
เบื้องหลังให้เดี๋ยวผมส่งให้
ถือว่าผมไม่ได้ถามนะครับผมอ่านี่ครับดูตัวจริงนะใส่เสื้อมาตลอดนะครับนี่
เฮ้ย หนาวหนาว
ไม่ครับจริงๆข้างในเขาไม่ได้ใส่เลยนะครับ นี่นี่นี่เสื้อร้านนะครับเสื้อร้านนะสวัสดีครับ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 อ่า
ไม่มีหาผมเห็นตะกี้มันติด
อันนี้ทีมงานครับทีมงานมาเมาส์ครับ
ครับมาเมาครับมาเมา
อ่ารู้สึกไงบ้างครับกับงานเปิดตัววันพีซการ์ดเกมครับ
โอ้ดีเลย
เฮ้ย
สวยสวยเลย สวยเลย
ยูกิโว้ยวันนี้ยูวันนี้ยูกิวันนี้ยูกินะครับผมอ่าเคยชินกับวันพีซการ์ดเกมนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้นะฮะอาจจะเป็นแจกขนมสื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแจกขนมสื่อนะครับ
แจกขนมกับของที่ระลึก
ของที่ระลึกนะครับผมผมขอแอบเปิดดูหน่อยนะครับ
ได้เลย
เรามาดูกันนะครับว่า Snack Box มีอะไรบ้างนะครับในนี้นี่นะครับผมมีน้ำกับขนมนั่นเองนะฮะโอเคไปต่อครับเอ้ามีแปะมีแปะสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับอ่าโอเคไปต่อแล้วนะฮะผมแกงนี้เขามาแต่เช้าเลยนะครับผมเขาแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับแกะก่อนใครผมยังไม่เห็นของข้างในเลยนะเขาเห็นก่อนก่อนผมอีกนะครับเนี่ย
นี่ครับนี่ใบนี้ฮะ สวยมาก
อ่าสวยครับภาษาอังกฤษ
อุ้ยนี่เป็นแบบมังกรทั้งนั้นเลย
นะครับผม นี่ครับคนนี้ก็เป็นอาจารย์ป๊อปนะครับคิดแอนคิดนะครับผมอ่างานวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอ้ดีครับ เรียบร้อยดีครับ สุดยอดครับ ขอให้ช่วยสนับสนุนยูกิเอเชีย English Version ด้วยนะครับ
อ่าตามนี้ครับผมครับต่อไปครับนี่จัดชินครับจัดชิน
สวัสดีครับ
เห็นเขาว่าคุณเข้มมากเป็นจัดที่เข้มมากจริงป่ะครับ
เข้มปั้นเลยครับ
เข้มปัดเลยนะอารมณ์อร่อยหน่อยไม่ได้เหรอ
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ
อ่าไม่งั้นมันก็เสียเปรียบคนที่เขาทำดีดิถูกปะ
เออกฎก็ไม่เป็นกฎเดชใช่ไหมอ่าเรามาดูนี้กันนะครับผมเขากำลังลุมดูอะไรกันอยู่นะครับผม อ้าวสวัสดีครับนี่เสี่ยใหญ่นะครับผมนะครับคุณ
สวัสดีครับ
เอ เค นั่นเองนะครับผม
ครับผม
นะฮะนี่ส่วนใหญ่ปกติผมไปไหนจะเจอเขาตลอดได้ทุกงานนะครับผมคนนี้
แน่นอนครับ งานข่าวเราไม่พลาด
งานข่าวเราไม่พลาดนะครับนี่ครับถ้วย รางวัลที่ขายคนอื่นเข้าไปโอ้ไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ยอมขายนะอ่าเป็นศักดิ์ศรีนะครับเขาก็เลยขายไม่ได้นะครับผม นะครับนะครับดีครับนะครับ อ่ะมาทางนี้ต่อนะครับ อันนี้เป็นสอนเล่นนะครับผมอ่าฮะ สอนเล่นนะครับ นี่ครับน้องบอสครับเออ อันนี้พี่บอมครับพี่บอมพี่บอมโมเดิร์นการ์ดนะครับโมเดิร์นการ์ด กลับมาที่อันนี้พี่โอครับพี่โอกลับมาที่ เอ็ม จี อาร์ อีกแล้วครับงานใกล้เปิดแล้วนะครับนั้นในดังแถวหน้าเลยผมนี่ครับคุณซิดนะครับผมอ่านั่นคุณโป้งนะครับ ที่ยังคิดนะครับคุณซิดนี่เขาตัวแทนจำหน่ายวัชวัฒน์กับแวนการ์ดนะครับผมอ่าอันนี้ดูหน้าตา ของสื่อที่มาในวันนี้นะครับผมเติบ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 คนเยอะมากนะครับวันนี้คนเยอะโคตร
การ์ดยูกิของเราด้วยค่ะ เชิญค่ะ
โอ้จริงๆแล้วจะบอกว่ากิจกรรมที่จะมีนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รอติดตามกัน ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ สามารถติดตามได้นะคะที่เพจไทยยูกิโอนะคะ นี่
เนี่ยครับผมหลังจากขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ มีสัมภาษณ์ถ่ายภาพกันนะครับ คุณ นาราใช่ไหมอ่า อ่าเรามาดู ตัวจริงใกล้ๆนะครับ
หนึ่งสองสามอันนี้แบบเย่เย่มันมันเย่เย่สนุกมาก ภาษาอังกฤษเราฟังรู้เรื่องแล้วเราอ่านออก
นะครับผมบรรยากาศที่เหลือนะครับก็คือ โต๊ะสอนเล่นนะครับผมอ่าแล้วก็ นั่งเล่นกันนะครับ ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยครับที่เพจ Halouis Home หรือ Modern Card นะครับผมสำหรับงานนี้ก็ ขอลาไปก่อนฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับสวัสดีครับ